สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krit Bad Blood นะครับ วันนี้ผมเล่นแท้งครับ หลังจากที่เล่น carry มาตลอดนะครับ ตั้งแต่มีเกม MOBA นะครับ ผมเล่นแท้งนะครับ วันนี้เพื่อเข้าใจความรู้สึกของคนเล่นแท้งเว้ย โดยตัวนี้เนี่ยผมเมื่อตอนที่แบบว่ามีเกม ROV แรกๆนะครับ ผมเล่นตัวนี้เนี่ยไปประมาณสิบกว่าตานะครับ แล้วก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับ จนตอนนี้เนี่ยเพิ่งมาเล่นครั้งแรกเลยนะ ผมงงมากว่าทำไมทีมผมมี silver มาวะ นะฮะ มี diamond มาได้ไง <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมใส่ rune carry เต็มๆเลยนะฮะ <laughs> คือไม่มี rune tank ครับ แล้วก็ที่เล่นเนี่ยอยากเข้าใจความรู้สึกของคนเล่นแท้งนะครับ ว่าแบบว่าเล่นแท้งแล้วมันเป็นยังไงวะ <laughs> นะฮะ ก็วันนี้เนี่ยจะมารู้กันนะครับ มา skill อะไรเนี่ยผมก็จำไม่ค่อยจะได้นะ อ่านแป๊บหนึ่ง กระโดดใช้ค้อนทุบ ลดความเร็วขึ้นที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หมุนควงค้อนของเธอสร้างความเสียหายนะครับ ulti มันเป็นใช้ความสามารถของเธอในการฟื้นฟู แปดเปอร์เซ็นต์ เคลื่อนที่เร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ โอ้โห แต่รู้สึกว่าวิ่งเร็วมาก ผมไม่เคยสัมผัสการวิ่งเร็วขนาดนี้มาก่อนนะครับ เฮ้ย ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว มันเป็นแท้งนี่ไง หนีเหอะพี่ <laughs> คือแทงก็ตายได้นะครับ นี่มาแล้วไวโอเลตกู เฮ้ย นาคอส โอ้โห เราเราตายนะครับ นี่ไง มันไม่น่าจะไล่ได้นะครับ นาคอสแม่ง skill หนีเยอะนะครับ ไปละ คนเล่นแท้งมันก็เศร้าอย่างเงี้ยครับ ไวโอเลตผมเล่นแล้วล่ะ ยืนอยู่ฐานนะครับตอนนี้ silver ทีมกู <laughs> คือโอ้นี่เขาตีหมู่ด้วยนะครับ เออผมเพิ่ง เพิ่งรู้ <laughs> ว่ามันตีหมู่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นาตาย่ากู skin เต็มที่เลยครับ ยืนอยู่ฐาน คือผมเข้าใจนะครับ ROV แม่งพอเจอคน เอ เอฟ เค เนี่ยมัน มันโคตรเซ็งนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย เอ้ยทำไมให้แท้งอยู่คนเดียวข้างล่างวะ กูจะทำอะไรได้วะเนี่ย อุ้ย เฮ้ย มึงให้เกียรติแท้งหน่อยดิวะ เฮ้ย ไม่ได้ให้เกียรติกูเป็นแท้งเลย ใช่ใช่ครับ ผมโดนตีแรงมาก เพราะว่าผม rune carry นะครับ นี่แน่ โอ้ย มันตี creep ไม่ค่อยตายอ่ะ โอ้ นาคอสกูตายแล้ว คือทำไมไม่มี carry อะไรมาอยู่กับผมเลยนะครับ อะไรวะ ยอมแล้วกูทีม <laughs> นี่แน่ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ ช่วยช่วยนี่แน่ โอ้มันเอามังกรใหญ่ไปแล้วนะครับ ผมเลือดนี่ผมพอดีผมอ่านมาแล้วโอ้ผมเพิ่งรู้นะว่าทาร่ามันไม่ต้องใช้มานานะครับ เวลาเล่นมันรู้สึกว่าฟินมากไม่ต้องควงมานาเลยไม่ต้องแบบควบคุมมานานะครับ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นนะครับตรงนู้น ทำไมมันตายกันรัวๆเลยครับทีมผม เฮ้ย เออฆ่าเขาบ้างเฮ้ยพี่ นะครับ รู้สึกว่าทีมผมกำลังหัวร้อนนะตอนนี้ เฮ้ย surprise motherfucker เอาดิป้อมตีเอา เฮ้ย ไม่เย็นแล้วพี่ <laughs> กูกากเอง <laughs> นาคอสนี่ ยศ Conqueror ด้วยนะแล้วก็โล่เต็มด้วยนะครับ มันต้องเล่นดีๆดีวะ นะฮะ โอ้เมื่อพอผมไม่มี rune carry มันโดนตีแรงมากแบบว่า เมื่อกี้นะครับโดนตีแรงเวอร์ ไม่มี rune tank นะครับมีแต่ rune carry มาผมต้องวิ่งเรียนแล้วล่ะผมว่านะไม่งั้นเละแน่นอนครับทีม ดูเหมือนจะ พอเล่นกับว่าแรงไม่ค่อยสูงมากนี่มันมั่วๆนะครับเหมือนนาตยาอย่างเงี้ยฮะ โอ้ผมวิ่งแป๊บเดียวทันไวโอเลตเลยอะ ไวโอเลตออกรองเท้าไหมเนี่ยไม่ได้ออกนะครับ อุ้ย โอ้เซ็งนะครับ นาคอสกลับไปแล้ว โอ้โหผมเลือดลดหวบเลยอะ ตอนนี้นะ นี่ผมออกของอะไรวะเนี่ย คือคนไม่เคยเล่นแทงค์มันก็ออกของมั่วๆอย่างนี้แหละครับ เอาดินี่สู้ดิ ฮิว นาคอสเอาดิ โอ้เอาไม่ได้นะนาคอสชิบหายแล้ว ยังไงวะเนี่ยหนีรอดไหมไวโอเลต นี่นะ โอ้ยเกือบตายนะครับ โอ้โหทีมผม คือถ้ามึงจะแจกขนาดนี้เนี่ย กูก็ไม่รู้ทำไงวะ นี่ครับ คือผมออกของอะไรของกูวะเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยนะครับออกของไม่รู้เรื่องจริง สี่ร้อยแปดสิบไม่เล่นยอนเหรอ มีคนรู้จักกูอีกนะครับ นี่เปิด ulti ครับนี่โอ้ย เอาดิ นี่ครับไม่เคยกลัวใครนะเวลาเปิด ulti เห็นบอกว่าเวลาซีซั่นสามเนี่ย ทาร่าตัวนี้ตัวที่ผมเล่นนะครับมันจะโกงมากเลยนะฮะ คือเหมือนกับว่าเวลาแข่งขันเนี่ยเขาจะแบนตัวนี้กันเลยเนาะ แต่ทำไมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย <laughs> มันทำอะไรไม่ได้เลยวะ Surprise motherfucker เอาสินี่โอ้โหโอ้โหพระเจ้าช่วยผมโดนตีเหมือนลูกคีฟเลยครับ แล้วไงต่อครับ อือหือ นาตาย่าก็ไม่น่ารอดนะครับสภาพนี้ ยังมีการหันไป skill นะครับ คือตอนนี้เนี่ยนาคอสผมตายไปห้าเนี่ยมันตายเยอะเกินเกินไปนะ <laughs> ภายในหกนาทีตกเฉลี่ยแล้วมึงตายนาทีละตัวนะครับ <laughs> มา โอ้โหนี่คือความรู้สึกของแท้งเป็นอย่างนี้นี่เองครับเวลาทีมแพ้ ชิบหาย <laughs> นี่แน่ โอ้ยทำอะไรไม่ได้นะ ต้องต้องดูนาคอสมัน เอาคีฟฝั่งเราไปอย่างที่แบบว่า กูทำอะไรไม่ได้นะครับ <laughs> มา เฮ้ยด้านบนยังไง เอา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  คงหิวครับไอ้โมทอส มามาหลอดเอ้ยมอมอทอสใช่ไหม ถอยถอยกันบนก่อนครับ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห แป๊บหนึ่งนะครับ หน้าจอผมมืดไปเลยอยู่อยู่อยู่ดีๆมืดนะครับ มายังไงตัวเวท ตัวเวทอยู่คนเดียวเหรอน้องนี่แน่ นี่แน่ เอาเอาเอาโถ ไปตั้งค่าตีคลิปเฉยเลยนะครับโอ้ยยังได้นี่ผมเปิดอันตีนะครับตอนนี้เอาดิ สู้วิ่งสู้ฟันเอา นี่แน่ โอ้โหแต่นาคอสทีมผมแบบ ไม่ได้จริงๆอ่ะ กลับเลยครับ มันออกของยากจังเลยนะไอ้แท้งเนี่ยผมรู้สึกว่าผมออกของมั่วไปหมดเลยครับ แล้วดูครับป้อมบนแตกโดยที่แบบว่า กูเพิ่งดันป้อมบนไปนะเว้ย แล้วคีปแม่งก็ คีปทีมผมก็โง่ทันทีครับ นาคอสตายไปเจ็ดแล้วอะ ทำไงดีนะครับ ไม่รู้ทำไงวะ นี่ผมเปิดอันติเอาดิ สู้ไหมล่ะพี่โอ้โห ฮิวนี่เลือดโคตรเยอะครับโอ้โห รู้สึกฟินมากเวลาที่แบบว่า ชิบหายแล้ว <laughs> เฮ้ยนาคอสเอามันเออนั่นแหละ นาคอสผมเอาหน่อยดิ ไม่ได้เลยนะครับ นาคอสกูไม่ได้เลย นี่ก็เป็นความรู้สึกของแทงนี่เองครับ กูรู้แล้วรู้สึกยังไงนะครับ คือแม่ง มันทำอะไร คือต้องเข้าใจนะครับว่าคนเล่นแทงเนี่ยแบบว่า มันต้องอยู่กับ carry ของทีมเลยนะครับ ไม่ก็ fighter ของทีมนะฮะ ซึ่งจากสภาพตอนนี้เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ครับ ดูดิ damage ผมยังตีไม่ได้เลยนี่แน่ เอาสิ อย่างน้อยไวโอเลตก็ตีผมไม่เข้าแล้วเอาโอ้โหโมทอสกู Surprise motherfucker ชิบหายแล้วครับ ผมกลายเป็น creep ไปแล้ว โอ้โห กระโดดเข้าไป <laughs> กูเข้าใจความรู้สึกแทงแล้วไอ้เหี้ย คือถ้าสมมติทีมแพ้นะครับ แทงมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่า มันมันไม่มี damage สักเท่าไหร่นะครับ <laughs> กูจะร้องไห้ นี่แน่เพิ่มเลือดก่อนครับ นี่ เอาสิ นี่นะสู้สุดใจแล้วว่าเอา เอาหน่อย เอาหน่อย โอ้พระเจ้าช่วยนะครับ <laughs> ก็นี่แหละครับ เป็นความรู้สึกของเรื่องคนเล่นแท็ก <laughs> คือกูเข้าใจพวกมึงแล้วครับ <laughs> คือถ้าสมมติว่ามีคนในทีมแบบว่าตายเยอะเกินไปเนี่ย แทงมันก็มันก็แทงไม่ได้นะครับ เพราะว่า คือของมันก็โดนนำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยกูเข้าใจความรู้สึกแทงแล้วครับว่า มันเป็นยังไงนะฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยใครที่ชอบกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย